ตำนานเท็นกุ เทพเจ้าแห่งหุบเขา เท็นกุเป็นภูตร้ายที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น และชาวเกาหลี ซึ่งเชื่อกันว่าเท็นกุนั้นเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ตามธรรมชาติ หรือเป็นดวงวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาก็ว่าได้ ในสมัยโบราณ เท็นกุจะมีลักษณะเป็นภูตร้ายที่มีหัวและปากเหมือนนก และมีปีกขนาดใหญ่ มีความเชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์และการแปลงกาย และยังสามารถเรียกพายุได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป รูปลักษณ์ต่างๆที่ได้สืบทอดต่อกันมานั้นกลับเปลี่ยนไป จนมีลักษณะคล้ายคลึงมนุษย์เพศชายมากขึ้น เท็นกุจะมีจมูกที่ยาวใหญ่เสมือนว่าเป็นปากนก และนุ่งห่มร่างกายในชุดนักพรต มีใบหน้าสีแดงก่ำ และถือพัดใบไม้ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากงานเขียนของจิตรกร ที่ได้วาดภาพของเท็นกุเอาไว้ตั้งแต่ในสมัยเอโดะ เรื่องราวเล่าขานของเท็นกุจะมีเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมามากมาย และมีการอธิบายลักษณะของเท็นกุด้วยความหลากหลายของลักษณะนิสัย ซึ่งแตกต่างกันออกไป บางก็เชื่อว่าเท็นกุเป็นเทพเจ้า หรือบางก็เชื่อว่าเท็นกุเป็นปีศาจที่มักจะคอยสร้างความเดือดร้อนให้กับมนุษย์ ตำนานต่างๆของเท็นกุนั้นมีความคลุมเครือ จนยากที่จะระบุได้อย่างชัดเจนว่า แท้จริงแล้วตำนานดั้งเดิมมีที่มาอย่างไรกันแน่ แต่ก็มีผู้ที่เชื่อว่าลักษณะของเท็นกุในยุคโบราณ จะมีลักษณะรูปร่างเป็นนกล่าเหยื่อที่มีขนาดของร่างกายใหญ่โตมาก หรือบางคนก็เชื่อกันว่าที่มาของตำนานเท็นกุนั้น อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องราวของการูดาหรือครุฑตามตำนานของศาสนาฮินดู เท็นกุมักจะถูกอ้างถึงเสมอ เมื่อมีเหตุการณ์อันน่าแปลกประหลาดต่างๆเกิดขึ้นตามป่าเขา เช่น ต้นไม้โยกไปมา ทั้งๆที่ไม่มีลมพัด หรือเกิดเสียงดังไปทั่วป่า หรือพื้นดินเกิดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ว่ากันว่าเท็นกุมีอยู่หลายประเภท แต่ที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดจะมีอยู่สองประเภทคือ ไดเท็นกุ และคาราซึเท็นกุ ไดเท็นกุ คือ ผู้นำของเท็นกุทั่วไป มีลักษณะเหมือนคนแก่หน้าแดง มีผมสีขาว แต่งตัวแบบนักพรต และมีจมูกยาว ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าไดเท็นกุนั้นเป็นเท็นกุชั้นสูง ส่วนเท็นกุทั่วไปจะเรียกว่าคาราซึเท็นกุ ซึ่งคาราซึเท็นกุเป็นเสมือนบริวารของไดเท็นกุและมีหลายระดับหลายประเภทด้วยกัน โดยมีตั้งแต่ลักษณะเป็นอีกาไปจนถึงนกเหยี่ยวที่มีขนาดเท่าตัวคน หรืออาจจะเป็นครึ่งคนครึ่งอีกา หรืออาจจะมีหัวเป็นอีกาแต่มีร่างกายเป็นคน ซึ่งก็จะแต่งกายด้วยชุดนักพรตเช่นเดียวกัน ตำนานเกี่ยวกับเท็นกุนั้นมีทั้งที่ถูกพูดถึงทั้งในแง่ดีและแง่ร้าย สำหรับในแง่ร้ายจะถูกกล่าวถึงว่าเท็นกุมักจะชอบจับตัวเด็กๆมาปล่อยทิ้งเอาไว้ในป่าแล้วก็ติดตามเฝ้ามองเด็กคนนั้นเดินหลงป่าไปเรื่อยๆโดยอาจจะปล่อยให้เด็กต้องเดินวนอยู่ในป่าไปจนสิ้นใจตายหรืออาจจะจับเด็กคนนั้นมากินเป็นอาหาร นอกจากเท็นกุจะจับเด็กเป็นเหยื่อแล้วก็ยังว่ากันว่ามันยังชอบที่จะบินโฉบไปมาเพื่อจับพระ แล้วนำพระที่ต้องตกเป็นเหยื่อนั้นไปโยนทิ้งในขุมนรกอีกด้วย นอกจากนี้เทนกุยังเป็นปีศาจที่ชอบปล่อยข่าวลือเพื่อสร้างความวุ่นวายให้กับมนุษย์ หรือบางครั้งก็พยายามยุยงส่งเสริมให้มนุษย์ทำสงครามสู้รบฆ่าฟันกัน ส่วนตำนานที่มีชื่อเสียงและถูกพูดถึงในแง่ดีนั้นได้บอกเล่ากันไว้ว่า เทนกุคือเทพที่มีทักษะทางด้านศิลปการต่อสู้ในสงครามและได้เป็นผู้ที่ฝึกสอนให้นินจาหรือชิโนบิได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วยังเป็นผู้ที่ฝึกการสู้รบในเชิงดาบให้กับมนุษย์จนได้เกิดเป็นกลุ่มนักสู้ในฐานะของซามูไร หรือว่ากันว่าเทนกุได้เข้าสิงมนุษย์ผู้หนึ่งแล้วได้ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ให้กับคนผู้นั้น จนต่อมาเขาก็ได้เป็นผู้ที่คิดค้นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่มีชื่อว่าไอคิโด และยังเชื่อกันว่าเทนกุได้สร้างนักดาบและนักเคนโดที่มีชื่อเสียงอีกมากมายหลายคน เทนกุจึงเปรียบเสมือนเป็นครูแห่งวงการศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่น ครั้งหนึ่งเคยมีข่าวร่ำลือกันว่าในเขตชิซุโอกะได้มีผู้พบเห็นฝูงสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเหมือนกับนกแต่ปีกของมันมีขนาดกว้างถึงสองเมตร ฝูงนกขนาดยักษ์นี้บินไปมาอยู่เหนือแม่น้ำโอโออิเพื่อจับปลาจากในแม่น้ำขึ้นมาด้วยกรงเล็บขนาดใหญ่ของพวกมัน จากเรื่องที่ร่ำลือกันนี้ทำให้มีบางคนเชื่อว่ามันน่าจะเป็นฝูงของพวกคาราซึเทนกุชั้นต่ำที่ยังมีตบะวิชาไม่สูงมากนัก เรื่องของเทนกุที่โด่งดังและถูกเล่าขานมากเรื่องหนึ่งได้มีการบอกเล่าต่อกันมาว่า ในสมัยโบราณ ที่หุบเหวของภูเขาเมียวคูซึ่งอยู่ตรงชายแดนระหว่างจังหวัดนิงาตะและจังหวัดนางาโนะมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นแหล่งแร่กำมะถัน โดยชาวบ้านทั่วไปเชื่อว่าที่นี่เป็นที่สิงสถิตของเท็นกุมาตั้งแต่อดีต แม้ชาวบ้านต่างก็รู้กันดีว่าที่นี่คือแหล่งแร่กำมะถันชั้นเยี่ยมแต่กลับไม่มีใครกล้ารุกล้ำเข้าไป จนกระทั่งเข้าสู่สมัยเมจิมีชายคนหนึ่งชื่อนันซาเอมอนซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดนิงาตะต้องการแร่กำมะถันของที่นี่จึงได้พาคนงานหลายสิบคนไปที่หุบเหว แล้วพวกเขาก็ได้สร้างกระท่อมขึ้นมาเพื่อใช้หลับนอนยามค่ำคืนแล้วในช่วงกลางวันก็จะพากันไปขุดหาแร่กำมะถัน ทุกคนยังคงทำงานและพักอาศัยกันโดยไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับสนิท ได้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากทางด้านหลังเขาและพื้นดินก็สั่นสะเทือนจนทุกคนในกระท่อมตกใจตื่น คนงานต่างก็เกิดความกลัวและเชื่อกันว่านี่ต้องเป็นการกระทำของเท็นกุแน่ๆไม่นานนักทุกอย่างก็สงบลงพวกคนงานจึงช่วยกันก่อกองไฟขึ้นมาเพื่อป้องกันความหนาวเย็น แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงของผู้คนโห่ร้องก้องกังวานจนได้ยินไปทั่วทั้งหุบเขา คนงานทุกคนตกใจกลัวจนตัวสั่นและแล้วประตูกระท่อมก็เปิดออกก็ได้ปรากฏร่างชายคนหนึ่งที่มีร่างกายสูงใหญ่มากจมูกโด่งยาวและมีใบหน้าสีแดงก่ำในชุดนักรบสีขาวยืนจ้องมองอย่างน่าขนลุก คนงานรีบวิ่งหนีไปมุดอยู่ใต้ผ้าห่มและซุกตัวหลบอยู่ที่มุมกระท่อม แต่ว่าชายจมูกยาวในชุดนักพรตผู้นั้นกลับไม่ทำอะไรพวกเขาเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งถึงตอนเช้าเมื่อคนงานสงบใจได้จึงมุดผ้าห่มออกมา แต่แล้วก็ต้องพบกับภาพชวนสยดสยองเมื่อได้พบว่านันซาเอมอนในตอนนี้ได้กลายเป็นศพหัวขาดไปแล้ว หลังจากนั้นพวกคนงานต่างวิ่งหนีออกมาจากหุบเหวกันแบบไม่คิดชีวิต นับแต่นั้นเป็นต้นมาจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปหยิบแร่กำมะถันในหุบเหวเมียวคูออกมาอีกเลยแม้แต่ก้อนเดียว